เนื่องจากเครื่องบินตกเด็กหญิงจึงหลงทางในป่า เพราะเพื่อความอยู่รอดเธอจึงถอดเสื้อและกางเกงออก ใส่รองเท้าหนังผูกเชือกรองเท้าให้แน่น เตรียมอุ่นเครื่อง แล้วค่อยๆเดินไปทางทะเลสาบเผลอแป๊บเดียวออกไปได้ไม่นานก็รีบเข้าฝั่ง เนื่องจากน้ำในทะเลสาบเย็นจัดจึงทำให้เธอตัวสั่น เธอเช็ดน้ำเย็นออกจากตัวทันที แล้วรีบคิดหาวิธีอื่น เธอเริ่มหาและเก็บฟืนในป่าเพื่อทำแพข้ามแม่น้ำ เมื่อเห็นว่าไม่สามารถซ่อมกิ่งไม้ได้เธอจึงถอดเข็มขัดออก ในที่สุดผูกแท่งไม้ จากนั้นเธอก็ฉีกผ้าบนผู้โดยสารด้วยความทุกข์ใจ จากนั้นยึดปลายอีกด้านของไม้ ใครจะคิดว่าเมื่อเธอใช้แรงทั้งหมดของเธอเธอจะยกแพได้ ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันลากมันลงทะเลสาบไม่ได้ เธอพยายามอีกครั้งก็ยังไม่ทำงาน เบนโกรธและโยนแพลง ครั้งนี้เธอตัดสินใจสงบสติอารมณ์และคิดอย่างรอบคอบ สุดท้ายฉันจะช่วยตัวเองได้อย่างไร เธอกลิ้งไม้ที่ใหญ่ที่สุดลงไปในทะเลสาบแล้วทิ้งทุกคนลง ร่างกายครึ่งบนเกาะติดกับไม้ ร่างกายครึ่งล่างพยายามเตะขา พยายามที่จะต้านทานความเย็นที่หนาวเหน็บของน้ำในทะเลสาบเพื่อว่ายน้ำไปยังตรงกลางอย่างรวดเร็ว เธอเห็นเครื่องบินตกที่ก้นทะเลสาบอย่างรวดเร็ว เธอหายใจเข้าลึกๆแล้วก้มลง ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วไปยังเครื่องบินที่อับปาง เธอพบกระเป๋าสัมภาระสองใบในซากปรักหักพัง จากนั้นเขาก็เสี่ยงชีวิตว่ายน้ำขึ้นฝั่ง หลังจากติดกระเป๋าเข้ากับปลายไม้ทั้งสองข้างแล้ว เธอยังคงดำดิ่งลงไปในทะเลสาบ เธอถือกระเป๋ากำลังจะว่ายน้ำ ใครจะคิดว่าเท้าของเขาจะถูกพันด้วยเชือก โชคดีที่เธอออกมาได้ทันเวลา กลั้นหายใจเฮือกสุดท้ายว่ายน้ำขึ้นฝั่งอย่างสิ้นหวัง ในที่สุดก็สามารถว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำในทะเลสาบได้อย่างปลอดภัย ณ จุดนี้ความแข็งแกร่งของเธอหายไปกว่าครึ่ง ได้แต่เกาะไม้พลองพักชั่วคราว เท้าทั้งสองใช้แรงเหยียบไปข้างหลัง ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง เมื่อหันกลับไปมองภาพตรงหน้าทำให้เธอสิ้นหวังหมีกริซลี่กินอาหารอันน้อยนิดของมันจนหมด เธอกรีดร้องในระยะไกลเพื่อพยายามทำให้หมีตกใจ แต่หมีกริซลี่ยังคงยืนอยู่ที่นั่นหลังจากกินเสร็จ แล้วพุ่งชนร่างผู้โดยสารเสียชีวิตอีกครั้ง เธอกรีดร้องจนเป็นอัมพาตไม่ออกไป คราวนี้ในที่สุดหมีกริซลี่ก็กลัวจนวิ่งหนีไป เธอลากกระเป๋าเดินทางไปที่ฝั่ง หมุนเหรียญทั้งหมดด้านใน เครื่องคิดเลขกระเป๋าเงินบัตรเครดิต สิ่งเหล่านี้ในป่าล้วนไร้ประโยชน์ เธอเปิดกระเป๋าเป้อีกใบ พบภายในบรรจุถุงพลาสติกสีแดง พอเปิดกระเป๋าดูก็พบว่ามีเงินอยู่เต็มกระเป๋า เมื่อมาถึงจุดนี้เธอรู้สึกตกใจ นั่งถือกองเงินอยู่อย่างนี้ ถ้านางกลับเมืองนางจะร่ำรวยไม่ใช่หรือ แต่เธอคิดอีกครั้ง ตอนนี้สิ่งสำคัญคือการอยู่รอดในสถานที่แห่งขุนเขาแห่งนี้ ใช้เงินอะไร เธอจึงหาแว่นเจออีกครั้ง ใช้หลักการของความยาวโฟกัสในการสะท้อนแสงแดด เผาเงินทั้งหมดนั้น จากนั้นนำไปเผาอีกครั้ง ดูประกายไฟเล็กๆ น้อยๆ เต้น ในที่สุดเธอก็มีความสุขมากขึ้นหลังจากติดอยู่2 วัน มองเห็นภูเขาหิมะสวยงามอยู่ไกลๆ ผมว่าน้ำในแม่น้ำนี้ใช้ได้แน่ๆ แต่เมื่อเธอเติมน้ำเต็มเหยือก จากนั้นฉันก็พบว่าข้างในเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก เธอนึกถึงทันที ต้นน้ำมีสัตว์จำนวนมากปล่อยลงน้ำ ต้องต้มน้ำดื่ม เธอพบเศษเหล็กที่เหลืออยู่ของเครื่องบินที่ตก เธอนำมันกลับบ้านและใช้หินทุบมัน การต้มน้ำแบบธรรมดาเสร็จแล้ว เธอเทน้ำที่เธอเพิ่งนำเข้าไป ไม่กี่นาทีต่อมาน้ำก็เดือด เป็นเวลา2 วันแล้วที่ไม่ได้ดื่มน้ำเธอดื่มมันในจิบใหญ่ หมดปัญหาเรื่องน้ำดื่ม ตอนนี้มันเป็นเพียงเรื่องของอาหาร เธอพบเชือกเส้นเล็กผูกอยู่บนกิ่งไม้ จากนั้นนำต่างหูมาเกี่ยว ให้เป็นตะขอเบ็ดตกปลา แล้วค่อยๆไปรอที่ใต้ทะเลสาบ ปลาติดเบ็ดอย่างรวดเร็ว ในเวลาที่เธอคิดว่าจะได้อาหารดีๆ จากนั้นคันเบ็ดก็หักอีกครั้งเพราะมันบางเกินไป ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดค่ายในป่า เธอทำได้เพียงไปหาผลเบอร์รี่ป่าเพื่อต่อสู้กับความหิวของเธอ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็พบว่ามีผลไม้แปลกๆมากมาย แล้วแบ่งมาลองทีละตัว เธอลองชิมผลไม้สีแดงและพบว่ามันอร่อยมาก ฉันจึงกินผลไม้ทั้งหมดทันที ใครจะคิดว่าตอนเที่ยงคืนเขาเริ่มอาเจียนและเซ่อ คราวหน้าจะไม่กล้ากินซีซัวอีก เธอใช้กากพริกมูลของหมีกริซลี่อย่างระมัดระวัง พิจารณาจากเมล็ดของผลไม้ที่ปล่อยออกมาตัดสินสิ่งนั้น โดยปกติหมีกริซลี่ชอบกินผลไม้สีเขียวนี้มากที่สุด แน่นอนว่าหลังจากกินเสร็จเธอก็ไม่รู้สึกอึดอัดอีกต่อไป ในเวลานี้ท้องฟ้ามีฝนตกลงมาอย่างกระทันหัน เธอใช้โอกาสนี้กระจายขวดทั้งหมดลงบนพื้น และฉันซ่อนตัวอยู่ใต้เต็นท์เพื่อหลบฝน รอจนฝนหยุดเธอเก็บขวดทั้งหมด จากนั้นเดินคนเดียวไปตามทางที่ออกจากป่า เพราะเพื่อหลีกเลี่ยงการหลงทางในถิ่นทุรกันดาร เธอใช้ถุงพลาสติกสีแดงเพื่อทำเครื่องหมายทางของเธอ ไม่นานก่อนที่เธอจะเข้าไปดูใกล้ๆ บังเอิญมีรอยเท้า หมายความว่ายังมีผู้รอดชีวิต บางทีคุณอาจจะออกจากที่นี่ไปตามรอยก็ได้ แต่เธอไปรอบแล้วรอบเล่า เจอป้ายแดงมาอีกแล้ว สถานที่เดิม จากนั้นเธอก็ตระหนักถึงบางสิ่ง รีบตรวจสอบพื้นรองเท้าของฉัน ปรากฏว่ารอยเท้าเหล่านั้นเป็นของเธอทั้งหมด ไม่มีทางเธอกลับเข้าฝั่งได้เท่านั้น เธอรู้ว่าการเดินอย่างไร้จุดหมายแบบนั้น จะไม่สามารถออกจากป่าได้ เธอจึงหยิบเข็มออกมาจากกระเป๋าของเธอ จากนั้นใช้ชิ้นส่วนของแม่เหล็กบนนาฬิกาเพื่อเสียดสีอย่างต่อเนื่อง จากนั้นใส่เข็มเข้าไปในปุ่ม ใส่ลงในขวดน้ำ เข็มทิศอย่างง่ายเสร็จสิ้น เข็มชี้ไปทางทิศเหนือ ตราบใดที่คุณยังคงไปทางเหนือ เป็นไปได้ไหมที่จะออกจากป่านี้ การเดินทางหลายวันทำให้เธอทั้งหิวและเหนื่อย บวกกับป่าฝนที่ไม่คาดคิดตลอดทั้งวัน เรี่ยวแรงของเธอกำลังจะหมดลง ฉันเหนื่อยมากตอนนี้ ไม่มีทางเธอสามารถทิ้งไดอารี่เล่มโปรดของเธอไปได้เลย จากนั้นโยนสิ่งทั้งหมด ไร้ประโยชน์สำหรับฉัน รวมถึงเงินก้อนที่ทำเอาคนดูน้ำลายไหล แต่ถนนในป่านั้นยากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเพื่อการโปรโมตตัวเอง เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาโดยไม่มีสัญญาณ แกล้งทำเป็นโทรหาคนในครอบครัวเพื่อขอความช่วยเหลือ หลังจากได้รับกำลังใจจากครอบครัว เธอก็ค่อยๆฟื้นความสงบ ใครจะคิดว่าในขณะนี้มีเสียงที่น่ากลัวอยู่ข้างหลัง เธอตรวจจับอันตรายได้อย่างรวดเร็ว เบนปีนต้นไม้ใหญ่ เป็นผลให้ฉันเครียดมากจนสะดุดและล้มลง ร่างทั้งร่างลอยคว่ำอยู่ในอากาศ สิ่งที่ดีที่เธอมองอย่างใกล้ชิด เห็นอะไรตามหลังมาก็เป็นพังพอนน่ารัก เพียงค่อยๆคลายหัวใจที่สั่นไหว การนอนใต้ต้นไม้ทำให้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลับไปโดยไม่ได้ตั้งใจ จนกระทั่งมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นหลายชุดทำให้ฉันสะดุ้งตื่น เธอเงยหน้าขึ้นมอง เพิ่งรู้ว่ามีเครื่องบินบินผ่าน เธอเห็นโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ทันที เบนวิ่งไปหยิบกระจกบานเล็กออกมา ฉันหวังว่าฉันจะสามารถยืมหลักการสะท้อนเพื่อให้เครื่องบินมองเห็นได้ แต่โดยไม่คาดคิดมีหลุมลึกอยู่ข้างหน้าเธอเธอพลาดมันไป แล้วตกลงไปในถ้ำทันที จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นในถ้ำ จากนั้นก็พบว่ามีหินก้อนใหญ่กดทับร่างกายส่วนล่างของตัวเอง เธอปวดหัวมาก แต่นิดเดียวก็เห็นเลือดไหลออกมา เธอทำได้เพียงห่อผ้าขนหนูเพื่อห้ามเลือดชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้ร่างกายของเธอปวดเมื่อยไปหมด สติค่อยๆจมโคม่า เธอกำลังจะยอมแพ้ แต่แค่คิดเรื่องท้อง ลูกในท้องของเธอให้พละกำลังอันไร้ขีดจำกัดแก่เธอ เธอกัดฟันเพื่อระงับความเจ็บปวด ทุบหินจนเลือดเต็มมือ ในที่สุดก็สามารถเข้าออกจากหลุม จากนั้นเธอก็ใช้กำลังทั้งหมดที่มีหนีออกจากซอกหิน หันหน้าไปทางถ้ำหินลึก10 เมตร เดิมทีเธอวางแผนที่จะใช้พละกำลังของเธอคลานขึ้นไปตามซอกหิน แต่ความเหนื่อยล้าทำให้เธอไม่มีแรงเหลือ ในเวลาที่เธอรู้สึกสิ้นหวัง เธอค้นพบว่ามีแสงสว่างอยู่หลังถ้ำ เธอเดินตามแสงและหนีออกจากถ้ำ แต่ที่เชิงเขาตรงหน้าผา เธอเตรียมที่จะเคลื่อนตัวไปตามหน้าผาทีละน้อย ใครจะคิดว่าหินที่อยู่ใต้เท้าของเขาก็คลายออก ทั้งร่างของเธอตกจากหน้าผา ร่างกายถูกกิ่งไม้ฟาดอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็ล้มลงกับพื้น เธอตื่นขึ้นจากอาการโคม่า รู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในช่องท้อง ขาซ้ายหมดความรู้สึกเพราะกระดูกหัก เธอตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างช่วยไม่ได้ แต่คำตอบเดียวที่เธอได้รับคือความเงียบของป่า แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ ฉันหันกลับไปและคว้าไม้พลอง พยายามกลั้นความเจ็บปวดแล้วลุกก็ยาก เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆในป่า ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว เธอยืนอยู่กลางสายฝนและไม่ขยับเขยื้อน นอนลงบนพื้นและพักผ่อนอย่างแน่นอน แค่ดื่มน้ำฝนเติมพลังกาย รอวันรุ่งขึ้นเมื่อฝนหยุดเธอเดินทางต่อไป ทันใดนั้นได้ยินเสียงน้ำไหลมาแต่ไกล เธอเดินตามเสียงนั้นไป และข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำไหลเชี่ยวกรากต่อหน้าข้าพเจ้า เธอเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเธอไม่สามารถออกจากป่านี้ได้อีกต่อไป แต่บางทีกระแสน้ำที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเธออาจเป็นโอกาสเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ มาคิดดูเธอพบไม้ท่อนใหญ่ ทั้งคนคลานขึ้นไม้และลงไปในน้ำ ค่อยๆไหลลงมาตามกระแสน้ำ เป็นเรื่องปกติที่จะพบการกระแทกบนถนน โศกนาฏกรรมทำให้เธอมีความยืดหยุ่นอย่างมาก เธอไหลไปสู่กระแสที่หันไปในทิศทางอื่น ในที่สุดก็หมดเรี่ยวแรงตกอยู่ในอาการโคม่า ไม่รู้ว่านานแค่ไหน เธอเกยตื้นบนชายฝั่ง และได้รับการช่วยเหลือจากชาวประมงในบริเวณใกล้เคียง หลังจากช่วงเวลาฉุกเฉิน เธอช่วยชีวิตเธอไว้